สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับชั่วโมงที่หนึ่งนะครับของรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษานะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับการเจริญเติบโตของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องนะครับ ปัจจัยการเจริญเติบโตนะครับ ปัจจัยการเจริญเติบโต นักเรียนนะครับลองสังเกตเพื่อนของเรานะครับ และคนรอบข้าง ของเรานะครับจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนมีรูปร่างเตี้ยนะครับ บางคนมีรูปร่างที่สูง บางคนผอมนะครับบางคนอ้วน ซึ่งรูปร่างและลักษณะของแต่ละคนนะครับเกิดจากปัจจัยสองสำคัญนะครับสองประการคือ กรรมพันธุ์และก็สิ่งแวดล้อม กรรมพันธุ์เป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่ สิ่งเหล่านี้นะครับไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สามารถปรับปรุง ให้ดีขึ้นได้ด้วยสิ่งแวดล้อม เช่น รูปร่างที่สูง รูปร่างเตี้ย ผมหยิก ผมตรง ผิวคล้ำ ผิวขาวนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สามารถปรับปรุง ให้ดีขึ้น ได้ด้วยสิ่งแวดล้อม ต่อไปนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เช่น อาหาร น้ำ การนอนพักผ่อน การเลี้ยงดูของพ่อแม่นะครับการออกกำลังกายนะครับและก็อากาศนะครับ อาหาร อาหารนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเรานะครับ ควรรับประทานอาหารนะครับให้ครบห้าหมู่ กินผักผลไม้เป็นประจำ ดื่มนมทุกวันนะครับกินอาหารที่ไม่มีไขมันแต่พอควรนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะครับ ต่อไปนะครับการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับมีรูปร่างสมส่วน มีความคล่องแคล่วว่องไว มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับควรออกกำลังกายไม่น้อยกว่าสามวันนะครับครั้งละ สามสิบนาทีนะครับ เช่น การเตะฟุตบอลนะครับการวิ่งนะครับ แม้แต่การเดินเร็วๆนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ การนอนพักผ่อน การนอนพักผ่อนนะครับเป็นการช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้านะครับ และเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะครับคือการนอนหลับ เพราะร่างกายจะผลิตฮอร์โมนนะครับที่มีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งวันนะครับเราควรนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับ ไปที่ไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ